ธรรมบทภาคห้าจราวรรควรรณนาเรื่องพระโลรุทายีเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระโลลุทายีเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัปปสุตายังปุริโสเป็นต้น พระเถระกล่าวธรรมไม่เหมาะแก่งาน ดังได้สดับมา พระโลลุทายีเถระนั้น ไปสู่เรือนของชนผู้ทำการมงคลก็กล่าวอวมงคลโดยในเป็นต้นว่าติโลกุเดสุติทันติ ไปเรือนของผู้ทำการอวมงคล เมื่อควรกล่าวติโรกุตดะสูตรเป็นต้นก็กล่าวมงคลคาถาโดยในเป็นต้นว่าทานันจะธรรมจริยาจะหรือรัตนสูตรเป็นต้นว่ายังกิจิวิตังอิทวาหุรังวา เธอคิดว่าเราจะสวดสูตรอื่นแม้สวดสูตรอื่นอยู่ในที่นั้นๆอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าเราสวดสูตรอื่น ถึงกาลก่อนก็เลอะเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายฟังคาถาของท่านแล้ว จึงกราบทูลแด่พระศาสดาว่าพระเจ้าข้าเป็นอย่างไรพระโลลุทายีในที่ทำการมงคลและอวมงคล ควรกล่าวสูตรอื่นก็ไพล่ไปกล่าวสูตรอื่น พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายโลลุทายีนั่นกล่าวอย่างนั้นในการบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ ถึงในการก่อนโลลุทายีเมื่อกล่าวสูตรอันตนควรกล่าวก็ไพล่กล่าวสูตรอื่น อันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนจึงทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังต่อไปนี้ บุพกรรมของพระโลลุทายี ในอดีตกาลบุตรของพราหมณ์ชื่ออคิทัตในกรุงพาราณสีชื่อโสมทัตกุมารบำรุงพระราชาแล้ว เธอได้เป็นที่โปรดปรานพอพระหฤทัยของพระราชา ส่วนพราหมณ์อาศัยกสิกรรมเลี้ยงชีพ พราหมณ์นั้นมีโคสองตัวในสองตัวนั้น โคตัวหนึ่งได้ล้มเสียแล้ว พราหมณ์จึงกล่าวกับบุตรชายว่า พ่อโสมทัต พ่อจงทูลขอนายหลวงนำโคมาให้พ่อตัวหนึ่ง โสมทัตสอนพ่อให้ทูลขอโค มหาดเล็กโสมทัตคิดว่าถ้าเราจะขอพระราชทานกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไซ ความเป็นคนผุนผันจะปรากฏแก่เรา จึงพูดว่า คุณพ่อขอรับ คุณพ่อเองจงขอพระราชทานนายหลวงเถิด เมื่อบิดาพูดว่าลูกเอ้ย ถ้ากันนั้น เจ้าจงพาข้าไปเถิด จึงคิดว่าท่านพราหมณ์นี้มีปัญญางุน ย่อมไม่รู้จักแม้สักว่าคำพูดเป็นต้นว่าจงไปข้างหน้า จงถอยมาข้างหลัง เมื่อคำกล่าวอื่นอันควรพูดก็ไพล่พูดคำอื่นเสีย เราจะให้สำเนียกแล้วจึงพาท่านไป พอพาท่านไปป่าช้าชื่อวีระนัทถัมภกะแล้วจึงมัดท่อนหญ้าหลายฟ่อนทำสมมุติว่า ฟ่อนหญ้าเนี้ยเป็นเจ้าชีวิตฟ่อนหญ้านี้เป็นวังหน้าฟ่อนหญ้านี้เป็นเสนาบดีดังนี้เป็นต้น แสดงแก่บิดาตามลำดับ แล้วจึงชี้แจงว่าอันคุณพ่อไปราชสกุลต้องเดินหน้าอย่างนี้ต้องถอยหลังอย่างนี้พระเจ้าอยู่หัวต้องกราบบังคมทูลอย่างนี้ วังหน้าต้องกราบบังคมทูลอย่างนี้คุณพ่อเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วต้องถวายชัยมงคลอย่างนี้ว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระปกเกล้า ขอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจงทรงชนะเถิดดังนี้ พึงว่าคาถานี้แล้วขอพระราชทานโคเถิดจึงให้บิดาเรียนคาถาว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าโคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองตัวในโคสองตัวนั้นตัวหนึ่งล้มเสียแล้วใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เทพขัตติยราชขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทจงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตัวที่สองเถิด โสมนัสพาพ่อเข้าเฝ้าพระราชาพราหมณ์นั้นท่องคาถานั้นให้คล่องแคล่วราวหนึ่งปี จึงบอกความที่คาถานั้นคล่องแคล่วแล้วแก่บุตรเมื่อลูกนั้นกล่าวว่าคุณพ่อขอรับถ้ากระนั้นคุณพ่อจงเอาเครื่องบรรณาการนิดหน่อยนั่นแหละมาเถิด ผมจะไปก่อนแล้วยืนอยู่ที่ราชสำนักจึงพูดว่านี่ล่ะลูก แล้วถือเอาเครื่องราชบรรณาการไป เป็นพูดถึงความอุตสาหะไปราชสกุล ในเวลาที่คุณโสมนัสยืนอยู่ในพระราชสำนักเป็นผู้มีพระราชปฏิสันถานอันพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชานุทัยยินดีทรงกระทำแล้วเมื่อพระองค์ตรัสว่าตาแกมานานแล้วหรือ นี้ที่นั่ง แกจงนั่งแล้วพูดไปเถิดแกต้องการด้วยสิ่งไรเล่า จึงว่าคาถานี้ว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระปกเกล้าโคสำหรับไถนาของข้าพระพุทธเจ้าสองตัวในโคสองตัวนั้นตัวหนึ่งล้มเสียแล้วใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้เทพขัตติยราชขอใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเอาตัวที่สองมาเสีย โสมทัต ได้รับพระราชทาน แม้เมื่อในหลวงตรัสว่าตาแกว่าอะไรนะ จงว่าไปอีก พราหมณ์นั้นก็คงกล่าวคาถานั้นเองในหลวงทรงทราบความที่คาถานั้นของพราหมณ์กล่าวผิดทรงยิ้มแล้วตรัสว่าโสมทัตโคในบ้านของเจ้าเห็นจะมากนะ เมื่อคุณโสมทัตกราบทูลว่าขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้สมมติเทพเทวราชโคอันใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงกรุณาโปรดพระราชทานแล้วจักมีมาก ดังนี้แล้ว ทรงโปรดปรานคุณโสมทัตผู้โพธิสัตว์จึงพระราชทานโคสิบหกตัวแก่พราหมณ์สิ่งของเครื่องอลังการและบ้านที่อยู่แก่โพธิสัตว์นั้นให้เป็นพรหมไทยแล้วจึงทรงส่งพราหมณ์ไปด้วยยศใหญ่ ผู้มีสุตะน้อยเหมือนโคถึกพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วประชุมชาดกว่าพระเจ้าแผ่นดินในครั้งนั้นเป็นอานนท์ตาพราหมณ์ในครั้งนั้นเป็นโลลุทายีมหาเล็กในโสมทัตครั้งนั้นเป็นเราตถาคตเนี่ยแหละ จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายโลลุทายีนี้แม้คำอื่นอันตนควรพูดก็ไพล่พูดคำอื่นไปเสียมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนเธอก็พูดแล้วเพราะความที่ตนเป็นคนมีธรรมได้สดับน้อยเพราะว่าคนมีสุตะน้อยชื่อว่าเป็นเหมือนโคถึกจึงตรัสพระคาถานี้ว่า คนมีสุตะน้อยย่อมแก่เหมือนโคถึก เนื้อของเขาย่อมเจริญแต่ปัญญาของเขาหาเจริญไม่ แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นเนื้อความแห่งบทว่าอัปปสุตายังว่าคนชื่อว่าอัปปสุตะเพราะไม่มีหมวดสูตรห้าสิบ หนึ่งหมวดหรือสองหมวดก็หรือว่าเพราะไม่มีวรรคสูตรหนึ่งวรรคหรือสองวรรคโดยกำหนดที่สุดทั้งหมด เพราะไม่มีแม้สูตรหนึ่งหรือสองสูตรแต่ได้เรียนกรรมฐานเล็กน้อยประกอบความเพียรเนืองๆอยู่ก็เป็นพระหูสูตรได้ทีเดียวสองบทว่า พลิพัทโทวะชีรติความว่าเหมือนดังโคถึกเมื่อแก่คือเมื่อเฒ่าย่อมโตขึ้นเพื่อประโยชน์แก่โคแม่พ่อหาไม่ได้เลย แก่โคที่เป็นพี่น้องอันเศษ ก็หาไม่ได้ แม้โดยแท้ก็แก่ไม่มีประโยชน์เลยฉันใด แม้อัปปสุตชนนี้ไม่ทำอุปชายวัตรไม่ทำอาจาริยวัตรและไม่ทำวัดอื่นๆมีอาคันตุกะวัตรเป็นต้นไม่หมั่นประกอบแม้สักว่าภาวนาชื่อว่าย่อมแก่ไม่มีประโยชน์เลยฉันนั้นนั่นแหละ พระคาถาว่ามังสนิตัสสะวัตตันติ อธิบายว่า เนื้อของโคถึกที่เจ้าของคิดว่าไอ้นี่ไม่อาจจะลากแอกไถเป็นต้นไหวแล้วปล่อยเสียในป่าเที่ยวเคี่ยวกินดื่มอยู่ในป่านั่นแหละย่อมเจริญฉันใดเนื้อแม้ของอัปปสุตชนนี้อันพระครุฑฐานิยะมีพระอุปชาเป็นต้นปล่อยเสียแล้วอาศัยสงฆ์ได้ปัจจัย ได้ปัจจัยสี่ทำกิจมีระบายท้องเป็นต้นเลี้ยงกายอยู่ย่อมเจริญคือว่าเธอเป็นผู้มีร่างกายพีเที่ยวไปฉะนั้นนั่นเชียว สองบทว่าปัญญาตสะมีเนื้อความว่าส่วนปัญญาเป็นโลกิยะโลกุตระและอัปปัสสุตชนนั้นแม้ประมาณองคุลีเดียวก็ไม่เจริญแต่ตัณหาและมานะเก้าอย่างย่อมเจริญเพราะอาศัยทวารหกเหมือนก่อหญ้าและดาวันเป็นต้นเจริญอยู่ในป่าฉะนั้น ในเวลาจบเทศนามหาชนบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นแล้วดังนี้แลเรื่องพระโลลุทายีเถระจบ